สวัสดีครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เนี่ยครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง ศรีสะเกษกันเองครับ บ่ต้องเกรงใจกันครับ ก่อนอื่นก็ขอ Happy Birthday ครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับผม ขอให้น้องก็อยู่ในวงการนานๆ เป็นที่รักของแฟนเพลงทุกท่านนะครับ เดินทางไปไสกะให้สะดวกปลอดภัยครับ ทั้งพระเอกแล้วก็แม่น้อยนำนะครับ ไปไสก็จะให้มีคนรักคนเมตตาน้องตลอดครับผม ตอนนี้หน้างานบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะคึกคักครับ ช่างก่อฉาบเข้ามาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าอะไรเป็นยังไงบ้างครับผม ร้านค้ามันก็เอาของมาส่งครับ ช่างเพิ่นก็เข้ามาขนย้ายอิฐขึ้นสู่ตำแหน่งครับ เตรียมก่อกันครับมื้อนี้ ทีมงานสาวๆ เหลือน้อย หนุ่มน้อยครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านก็เข้ามาประจำการครับ นี่คงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นคงจะเยอะเลยนะครับ เพราะว่าอิฐมันเบาครับ ก็จะก่อได้เร็วกว่าอิฐมอญครับ
วันนี้นะยังไม่หมดก็สองเพลงนะ
ก็ตำแหน่งก็อิฐอยู่ในหน้าต่างครับ ก็ได้คุยกับพ่อเอกแล้วนะครับ ว่าขออนุญาตปรับเปลี่ยน เพราะว่ามันมีเรื่องของทิศทางด้วยมาเกี่ยวข้องนะครับผม เรื่องของฮวงจุ้ย เรื่องของทิศทาง แล้วก็มีการเพิ่มห้องน้ำตรงนี้เข้ามาครับ ก็มีการขยับตำแหน่งประตูหน้าต่างครับ เพื่อความเหมาะสมนะครับ ว่าแบบเหมือนกันก็จริงครับ แบบทรงเดียวกันก็จริงครับ แต่ว่าพอเรื่องของฮวงจุ้ย เรื่องของทิศทาง เรื่องของการวางหัวนอนครับ มาเกี่ยวข้องครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมครับ คึกคักครับวันนี้หน้างานผม เริ่มคึกคักขึ้นมาครับ ตอนนี้ก็เริ่มเดี๋ยวเข้ามาก่อมา ตอนนี้ก็เช็คระดับครับ แล้วก็เช็คระดับแล้วก็ตีแนวก่อครับ แนวก่อก็จะมาแล้วครับ ช่างก็เริ่มตีเส้นตีแนวครับ อันนี้ก็ง่ายอิดครับ เข้ามาวางด้านบนครับ ให้ทีมก่อเพิ่นสะดวกขึ้นครับ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาแล้วครับ กดติดตามให้ช่างนี่นะครับผม กดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์กันได้เลยครับผม มาส่งความสุขให้เจ้าของบ้านหล่าน้อยครับ ช่างเพิ่นก็เริ่มขยับ เพราะว่านี่เป็นคลิปสดนะครับ ไม่มีการเตรียมอะไรครับ ถ้ามีน้ำเสียงหรือการพูดจาที่ไม่ไพเราะไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับผม หน้างานก็จะเดินไวครับ งานก่อก็จะไวนิดนึงครับ เฉพาะด้านล่างครับผม ด้านบนก็พอเริ่มจะมีทับหลังมีอะไรเข้ามาก็จะช้าลงครับ ช้าลงครับ ค่อยๆดูค่อยติดตามครับ บอกเลยครับว่าถ้าเราเข้ามาแล้วห้ามกระพริบตาครับพี่น้อง ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ มุกนี้มาอีกแล้วครับ งวดที่แล้วครับ มุงหลังคามีคนกระพริบตาไปหลายคนครับพี่น้อง เผลอแป๊บเดียว อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เพิ่นว่า ก็บอกแล้วว่าห้ามกระพริบตาครับ แต่อันนี้งานก่อก็จะเร็วอยู่ครับ ก็จะเริ่มช้าตรงงานฉาบครับผม สาวๆเพิ่นก็ขนอิฐขึ้นมาครับ มาไว้รอก่อครับ
อิฐมาเรื่อยๆ มึงขึ้นมาขยับพื้นที่ตัดอิฐก่อน ให้แม่มึงอยู่คนเดียว
ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 0637899666 ทักเข้ามาในเฟซบุ๊กก็ได้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ครับ ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ช่างนะครับผม เป้าหมายหลักๆของช่างคือ 100,000 ซับครับผม ถ้าได้เกินนั้นก็เป็นพระคุณอย่างสูงครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 90,000 กว่าแล้วครับ เหลือประมาณ 9,000 ซับครับ ว่าหลายก็หลาย ว่าน้อยก็น้อยครับ ก็มาคึกคักอีกเทื่อหนึ่งครับ บ้านน้อง น้องมาอยู่พอดีครับ ก็ถ้าคนมาหลายก็ต้องจะบ่ได้พักผ่อนครับ แล้วก็ให้น้องไปก่อนค่อยเข้ามาครับ มันสิเกะกะกันหลายคนนะครับ เพราะว่าช่างเราก็ใส่พื้นที่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมาพร้อมๆ น้องเพิ่นมา เพราะว่ามีหมอลำเข้ามาหลายคนครับ เดี๋ยวมันสิเกะกะกันครับ อันนี้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้าน สาวมันก็อยากอวยพรวันเกิดลูกสาวครับ อ้าว เริ่มได้เลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
ครับ Happy birthday ครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครับ Happy birthday สุขวันเกิดครับผม เนี่ยบรรยากาศหน้างานครับ เฮ็ดงานให้มันม่วนพี่น้องครับ ทำงานยังไงให้มีความสุขครับพี่น้องครับ ทางช่างก็ ทีมงานก็พากันเป็นไม่เหมือนแล้วพี่น้อง มาที่นี่ครับ พากันไปหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ครับก็เริ่มก่อแล้วครับ เริ่มก่อเลยเด้อพี่น้องครับ เริ่มก่อเริ่มอันนี้แล้ว เริ่มก่อ เริ่มติดตั้งกันแล้วครับผม ถืกอกถืกใจพี่น้องผู้ใดนี่นะครับ ก็ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างนะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณครับ